วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ ตู้ลำโพง สิบห้า นิ้วนะคะ เอ่อจะมาพร้อมกับแอมป์ขยาย เอ็ม เค ห้าร้อย วัตต์นะคะ เอ่อเรามาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นจอ วี เอฟ ดี นะคะ เอ่อปุ่มลูกๆใหญ่อย่างนี้จะเป็นปุ่ม music นะคะ ปุ่ม music ก็คือปุ่ม volume นะคะ ปรับเสียงเพลง ถัดมาก็คือรุ่นนี้จะเล่น ยู เอส บี เอส ดี card แล้วก็บลูทูธได้นะคะ ต่อไปก็จะมี อี คิว ให้ ยี่สิบ ช่องค่ะ อี คิว ยี่สิบ ช่องนะคะ ซ้าย สิบ ช่อง ขวา สิบ ช่องค่ะ เพื่อนๆสามารถจะปรับแต่งเสียงได้ตามใจชอบเลยนะคะ แอมป์ตัวนี้จะใช้ไมค์สายได้ สี่ ตัวเลยนะคะ ไมค์สาย สี่ ตัวนี้ ด้านล่างนะคะ ปุ่มด้านล่างนะคะ ทั้งหมดนี้จะควบคุม volume ไมค์ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะคะ แล้วก็ปรับเสียง Echo นะคะ แล้วก็เสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลมนะคะ ไมค์ตัวที่สามตัวที่สี่ก็ใช้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวถัดไปนะคะ จะเป็นปุ่ม Echo ค่ะ อันนี้ปรับ Echo นะคะ ปุ่มต่อไปค่ะ จะเป็น Repeat นะคะ ปรับเสียงสะท้อนนะคะ ของเสียง Echo นะคะ Delay นี่ก็จะปรับเสียงสั้นยาวของของไมค์นะคะ ของ Echo ไมค์นะคะ ส่วนด้านล่างทั้งหมดสี่ปุ่มนี้ ตัวนี้ปรับปุ่ม Music นะคะ ปุ่มต่อไปจะเป็น balance ซ้ายขวานะคะ เพื่อนๆนะคะ จะต้องปรับให้อยู่ตรงกลางนะคะ เสียงของลำโพงจะได้ดังเท่ากันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปุ่มเสียงเบสเสียงแหลมนะคะ แต่สุดท้ายคือปุ่มไมค์ volume นะคะ เพื่อนๆจะต้องใช้ ปรับเสียงชุดไมค์ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเลยไม่อย่างนั้นเสียงมันก็จะไม่ดังนะคะ เรามาดูด้านหลังของตัวเครื่องกันเลยค่ะ สัญญาณเข้านะคะ A กับ B นะคะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆจะต่อสัญญาณ เอ บี ที่สามารถใช้กับมือถือทีวีหรือโน้ตบุ๊กนะคะ ถ้าเป็นสัญญาณ A นะคะ ให้เพื่อนๆมากดปุ่มด้านหน้านะคะ ให้กดปุ่มขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นสัญญาณ B ให้กดปุ่มลงนะคะ เสียงก็จะออกแบบนี้นะคะ ส่วนช่องนี้นะคะจะเป็นช่องสำหรับใช้เชื่อมต่อกับ อี คิว ค่ะ สัญญาณ อี คิว ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้นะคะ ห้ามดึงออกเด็ดขาดนะ ไม่งั้นไม่ดังนะคะ ต่อไปก็จะเป็น line out นะคะ line out ตัวนี้จะเป็นลายสัญญาณเอ่อ สัญญาณคล้ายๆกับเอ่อต่อออกจากเครื่องอื่นนะคะ คือต่อออกไปข้างนอกนะคะ สัญญาณตรงนี้นะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆแอมตัวนี้นะคะ เราจะมาใช้กับตู้ลำโพง สิบห้า นิ้วนะคะ ตู้ลำโพง สิบห้า นิ้วนี้เป็นตู้ไม้พ่นสีระเบิดนะคะ เสียงแหลมจะใช้ดอกจรวด หก นิ้วนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์นะคะ เสียงเบสเราจะใช้ดอก สิบห้า นิ้วนะคะ แม่เหล็กอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก มิลนะคะ ทั้งชุดนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ อยู่ในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ จะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าปรึกษานะคะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด นะคะ
จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยจะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วขึ้นบางกอก ถึงพี่จะเป็นคน นอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่ขึ้นบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละนอนไปน้ำพี่บ่ละนอนก็ได้สองมองพี่พาไปเที่ยวนักน้องคนเดียวพาตัวเสกาได้ใจอายแน่นแน่นอนมันลังหักที่มันในเนียนนาลังหักที่มันในเนียนนาขอสัญญาพักเป็นแท้เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่ขึ้นบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอชุดตู้ลำโพง สิบห้า นิ้วค่ะ พร้อมแอมป์ขยายรุ่น เอ็ม เค ห้าร้อย บี ที นะคะ แอมป์ตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีหน้าจอโชว์ไฟค่ะ ถัดไปจะสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ เอส ดี card ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ตัวนี้มี อี คิว มาให้ทั้งหมด ยี่สิบ ช่องค่ะ ฝั่งซ้ายมี อี คิว สิบ ช่อง ฝั่งขวามี อี คิว สิบ ช่อง รวมเป็น ยี่สิบ ช่องนะคะ ถัดไปค่ะ เสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้ถึง สี่ ตัวเลยนะคะ แถวบนค่ะก็จะเป็น volume ปรับไมค์ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ แล้วก็จะเป็น volume ปรับ Echo นะคะ ถัดไปก็เป็น volume ปรับเบส ปรับกลาง ปรับแหลมค่ะ แถวล่างเหมือนกับแถวบนเลยค่ะ ใช้ง่ายๆ ฟังก์ชันคล้ายๆกัน ถัดไปนะคะลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็น volume เร่งเสียงลดเสียงค่ะ แล้วก็จะเป็น volume balance นะคะ เพื่อนๆต้องตั้งไว้ตรงกลางนะคะ ถ้าหมุนไปข้างซ้ายก็จะดังเฉพาะลำโพงข้างซ้าย หมุนไปข้างขวาก็ดังที่ลำโพงข้างขวาค่ะ ถัดไปก็เป็นปรับเสียงทุ้ม ปรับเสียงแหลมค่ะ และนี่ก็จะเป็น volume ไมค์นะคะ เวลาเพื่อนๆปรับไมค์เนี่ย ถ้าเราปรับ volume ไมค์สาม สี่ หนึ่ง สองชุดนี้แล้ว เราต้องปรับ volume นี้ด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงไม่ดังค่ะ ขึ้นไปข้างบนค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น volume ปรับ Echo นะคะ อันนี้ก็จะเป็น volume ปรับ repeat delay ชอบก้องชอบสั้นชอบยาวแบบไหนก็ลองปรับกันได้เลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่ชอบนะคะ โอเคค่ะ ถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะสามารถเสียบสายลำโพงได้นะคะ เป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป B ค่ะ แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนนะคะ สายสัญญาณเข้าก็จะมี line A กับ line B ถ้าเพื่อนๆต่อเข้า line A เราก็ต้องกดตรงนี้ขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเกิดต่อเข้าชุด B เราก็ต้องกดปุ่มนี้ลงไปค่ะ ถัดไปตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องต่อ อี คิว ถ้าเกิดเราไม่ได้ต่อ อี คิว พ่วงเข้าไปนะคะ เราก็ไม่ต้องดึงออก ถ้าดึงออกแล้วมันจะไม่ดังค่ะ ตัวนี้จะเป็น line out นะคะ ถ้าเราจะต่อสัญญาณออกไปหาอีกเครื่องนึงเราค่อยเสียบเข้าช่องนี้ค่ะ ประมาณนั้นแต่หนูพูดเร็วแม่เขาไม่เอาประมาณนี้เพราะหนูปากหนูพูดปั๊บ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 เออเพราะพี่พูด